นี่คือเสื้อผ้าที่จะนำไปสู่ขบวนการชักล้าง แล้วก็จะนำไปอบรีดแจกจ่ายนะครับ มาตามติดชีวิต จิตอาสาใจบุญ เราจะมาสู่ขบวนการชัก ชักด้วยมือ ทำด้วยใจ <laughs> ทำด้วยมือ สร้างด้วยมือ ทำด้วยใจ นี่ก็เป็นเสื้อผ้าที่จะนำไปสู่สถานที่ต่างๆ ตามสายบุญที่ขอมา ก็ทางวัดของเราปีนี้ก็แจกเสื้อผ้าไปประมาณ 4,000 ตัว 4,000 ตัว จะมีขบวนการชักล้างตาก
น้ำยาปรับผ้าด้วยนะคะ
ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มด้วย ก่อนจะถึงมือ แล้วเราให้สิ่งที่ดี ให้สิ่งที่ดี